ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ และวันนี้ก็คือวันที่สองนะครับ เป็นวันสุดท้ายละที่ผมจะเล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะติด ทำงานนะ เพราะผมทำงานประจำนะครับ ตอนนี้เปิดเซิร์ฟวันที่สองนะครับ อันดับผมอยู่อันดับที่สิบสองนะครับ แต่เนี้ยผมไม่ได้ใส่นกนะ ผมไม่ได้ on นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังผมเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไล่ดูกันเลยนะว่าผมประมาณ พลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนเนี้ยดิบๆผมเนี่ยนกม่วงเนี่ยห้าแสนสอง นะครับ ไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียว นะครับ นี่ผมยังไม่ได้เลย สักอันเดียว นะครับ ไม่ได้เติมเลยนะครับ ตอนเนี้ยผมเวลร้อยสามห้าแล้ว นะครับ วันเนี้ยผมจะรีดพลังได้ น่าจะไม่เกินนี้แล้วนะครับ อ่ะ ผมรับปีกก่อนนะครับ ผมรับปีกเสร็จปุ๊บ อ่ะ ผมจะสอนทริค อีกนิดนึงนะครับ ปีกเนี่ย ปีกบอกว่าพลังลบ บวก หมื่นแปดพัน เอ ที เค บวก เอช พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ อ่า เอช พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาดูครับ เรา ร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม ชุดเซต เกียรติ เกียรติขั้นหนึ่งเนี่ย มันจะบวก เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ บวก เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราควรที่จะอัพเกียรติก่อน แล้วค่อย กดใส่ปีก เพราะปีกจะบวกให้ปีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆผมว่า ถ้าเซตบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้านี่บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเท่ากันนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่าผมจะอัพเกียรติก่อนแล้วกันนะครับ ผมมีรองเท้า ห้าสามดาวคู่หนึ่ง ทวนสองดาวแดง กางเกงสองดาว สนับสองดาว เสื้อหนึ่ง แล้วก็หมวกหนึ่งดาว นะครับ โอเค แล้วก็มี ดาบสองดาว เสื้อสองตัว ดาบสองดาว ไหล่สองดาว โอเค เดี๋ยวนะ ผมพินิจก่อน ไหนๆก็จะไหนๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมทำอะไรให้คุณดูเนาะ Where where is where where นะครับ อ่ะ เรามาลองอัพกันก่อนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะไหลนี่ นี่ ฉะนั้นเก็บไหลไว้ ทำหมวก ทำหมวกกับกางเกงแล้วกันครับ หมวกผมไม่มีเลย กางเกงผมมีสองตัว ฉะนั้น ผมซื้อ หิน หมวกแปดอัน กางเกงหกอัน เป็นรองเท้าหกอัน โป๊ะ ชุดเซ็ต กดครับ มันต้องเป็นคู่เห็นปะ สองเซตขึ้นไป บวกไปอีกสองหมื่น เสร็จปุ๊บ ใส่ปีก สองหมื่นสาม พลังห้าแสนเจ็ดใส่นกหกแสนแปดแล้วพลังผม อ่ะ ที่ผมจะทำให้คุณดูใช่ไหม เดี๋ยวนะ คือมันเสื้อ กางเกงเว้ย อ่ะ ตอนเนี้ยพลังผมรีดเต็มที่แล้ว อยู่หกแสนแปดนะครับ วันแรกนะ อืม วันแรกประมาณนี้นะครับ หกแสนแปด วันที่สองดิ วันที่สอง สามสิบสองนาทีเขาจะได้ตัวนี้กันแล้วนะครับ หกแสนแปดเยอะไหม ไม่เยอะครับ แต่อย่างนี้จากกันแล้ว ผมจะทำอะไรให้คุณดู อ่ะ ผมใส่ขั้นห้า อ๋อ คนละอาชีพนี่ ไหล่อ่ะ ใส่ไหล่ก่อน หกแปดนะ ใส่ไหล่ เปิด มาดูเอวดิ เอว ทวนมา เอวอยู่ไหนวะ วัดใจครับ วัดใจ ไหล่ เอวไป หนึ่ง สอง สาม มีสามอันเว้ย อืม มีสามอัน อืม ผมอยากเสี่ยงว่ะ อ่ะ งั้นใส่เอวกลับคืนไป แล้วเดี๋ยวเอานี่มา โป๊ะ ผมจะตีสามดาวหก แบบ เรียบร้อยครับ สวัสดีทุกคนครับ หกแสนแปดนะ สูงสุดที่ทำได้ เจอปืนครับ เปิดสองวัน